ครับนี่เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับผู้ใดมักก็จังว่ากันไปเนาะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ อันนี้สำหรับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็นำเสนอครับ เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อครับ พิจารณาเอาครับ ครับ ความเชื่อของส่วนบุคคลครับ ก็ บ้านเฮาก็มีจังซี่เนาะครับเนาะประเพณีบ้านเฮา ก็แล้วข้าวแล้วน้ำก็สิได้มา ถวายครับถวายข้าวถวายน้ำให้ปู่ตาตายายครับ ครับบรรพบุรุษนะครับ คือเจ้าที่เจ้าทางของเฮานี่ละที่เฮาเคารพนับถือเนาะครับเนาะครับ ครับ สำหรับทางช่องเชียงยาพาเลาะครับแต่มาขอคนเรื่อยๆแหละครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะ เป็นตัวเลขงามๆครับมื้อนี้ก็ได้มีหยังแน่เนาะมื้อนี้ ที่ทางญาติพี่น้องเพิ่นได้มาให้ครับ ถวายปู่ตามื้อนี้ครับ โอ้ก็หลายอย่างหลายแนวเนาะครับเนาะผลไม้รากไม้โอ้อุดมสมบูรณ์ต่อปีนี้แหม โอ้มีเหล่าไหไก่โต โอ้หลายอย่างหลายแนวคำหมากคำผู้
ค่ะเป็นไดเนาะเสียงยาเลขเล่าเขาทุกงวดบ่
เหล่าไหไก่โต เออเข้าทุกงวดล่ะ
ได้ยินข่าวอยู่เจ
งวดบ่หันเนี่ยเห็นบ่ล่ะรูดเจ็ดก็ว่ารูดเจ็ด
บ่ ของ
บ่มีเด้อผู้ใดว่าสิมันสิออกตัวเก่าเล
โอ
ขลาวมันออก75ตัวเก่าเนาะ
้ บ่
งวดเมื่อกี้นี่ มีเข้าสำนักเดียวเนาะเข้าสำนักเสี่ยงยาเซียนนอนนานี่แหล้ว
บ่โอ้
เต็มๆเนาะ
เพิ่นก็ได้
เกือบแตก3ตัวแล้วไป
แต่ว่าก็ได้มาจากปู่นี่ล่ะเตียง
เออก็มาขอนำปู่นี่เด้
โอ้ นี่น่ะละเลขเพิ่นเข้าทุกงวดค่ะของ
เข้าทุกงวดเลยของปู่นี่
ทางสองเสี้ยงยาเพราะว่าเลขน้อยเลขใหญ่เด้อค่ะเด้ออย่าลืมอย่าพลาดล่ะค่ะเพิ่นมาเอาเรื่อยล่ะค่ะ
มาขอนำเพิ่น
รัฐบาลแล้วก็จะเป็นลาวเนาะค่ะรัฐลาวพัฒนาก็มีสาม มื้อล่ะค่ะอาทิตย์หนึ่งเนาะออกสามมื้อก็อย่าลืมจะพลาดติดตามทางเพิ่น
วันจันทร์แตกมื้อนี้ก็คิดว่าสิแตกอยู่มื้อนี้
อ๋อมื้อนี้เป็นวันพุธเนาะ
วันพุธที่10มาขอเพิ่นแล้วมื้อเช้านี่
วันพุธปล่อยไปแล้วบ่ค่ะ
ปล่อยไปแล้ว
อ๋อ
ก็เข้าไปติดตามเด้อ
จ้าจ้าเดี๋ยวเจลำไยก็บ่ได้ไปเอา
ทางช่องเจลำไยเข้าไปซองเบิ่ง
ค่ะเดี๋ยวเจลำไยก็สิไปเอา
ครับ โอ้
เหล้าน้ำเพิ่นลงอยู่ดอกค่ะ
ไก่พร้อม โอ้ปู่เพิ่นสิได้
ค่ะ
รับประทานอาหารดีตัวมื้อนี้แม่ปู่
อืม
อ๋อเลขมาแล้วนะครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็สิขอ
เลขงามๆเนาะครับ ครับลาวเพิ่นก็บอกดีอยู่ครับลาวเพิ่นก็ให้ติดตามมาตลอด
มาจ้ะแม่
ครับมาเรื่อยๆครับ
บายแล้วแล้วเด้
มาหลายคน
แล้วเราต้องกินให้เพิ่นกินก่อน
ครับ ครับหลายมากหน้าหลายตาเนาะครับมะมื้อนี้มาหลายคนครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีครับ ดับครับมื้อนี้ดับครับ ครับ งามๆนะครับ มีเก๋ใหญ่ๆหลายคนครับสำหรับปู่ตาผ้าขาวเพิ่นครับ ให้มาเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขงามๆครับ มาเบิ่งนำเพิ่นครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ ครับ ผู้มักกะจัดผู้ขัดกะผ่านล่ะครับสำหรับตัวเลขครับ ครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลล่ะครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับ สำหรับทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ เป็น
งวดนี้มาแปดอีก
ครับมาเบิ่งเลขธูปเด้อบาดนี้เด้อ
เลขวิ่งมาแปดอีก
เลขธูปปู่
83 80
เอาอันนี้ก็แปดนี่
ก็มีแต่เก้า
บ่แปดกับศูนย์กับเก้า
เก้าเก้าครับรอตัวสุดท้ายครับ เก้าสองตัวครับ เป็นเลขเป๋าเนาะครับเนาะ ส่วนเลขเก้านี่ก็
อย่าลืมเด้อเลขเพิ่นให้ยามใดมันเข้าสู่เที่ยอยู่
อย่าลืม แต่ว่าเลขเก้านี่เพิ่นบ่ขาดจักเที่ยปีนี้ปู่
แต่ว่าคนลืมส่วนมากคนมักลืม
งวดเมื่อกี้เพิ่นให้ 19แม่นบ่ล่ะ
ส่วนมากคนมักลืม
อันทูบนี่ละติ
เลขธูปกับเข้ากับบ่ธูปกับอยู่ต้น
งวดเมื่อกี้นี่เพิ่นให้
งวดก่อนเข้าธูป
19
เข้าธูปก็เข้าอยู่ต้นต้นบ่เห็นคันต้นบ่เห็นก็อยู่ธูป
งาม งามเลขตัวนั้นเนาะ
ว่าเห็นสาม
แป้งท่าเนี้ยเนาะจังสิเห็นคักนี่ไหมคือจังสามคือจังแปดนี่ไหมคืองาม
แป้งบ่มีบ่ได้เอาแป้งมา
ตัวเดียวกันเลยนี่กับอันที่ยายจิตเห็นนี่
บ่ได้เอาแป้งมา
เตี้ย
นี่
งามคักว่าปะเต็ง
สามหยังประเต็ง30
30คือ34กับของนี่ตัวเดียวกันเลยนี่สามกับตัวเดียวกันนี่
เอาเบิ่ง เลขมันอยู่ระยะนี้ล่ะ
เอาเนี่ยล่ะ
สามก็เป็นได้แปดก็ได้นะ
ครับ
เออ90นี่แทนบ่
ศูนย์มีอยู่หรอก
เออ30 80ตอนนี้ละบ่ต้องท่าดอกคนให้เห็นแล้ว
ศูนย์ 00 00 <laughs> เอา 00ไปเลย
เป็นไง ว่าละบ่ศูนย์
99เลยเด้00ตัวเพิ่นให้มีกี้นี่ ฮะ
อันมันคือเลขแปดมันคือเลขสามนั่น
เออสิแม่นอยู่ดอกคือว่าล่ะเนาะ
แม่นก็ให้ได้แล้วเด้อปู่เด้อลูกหลานมาเบิ่งนำกันนี่
จับตัวใดก็ให้ได้เด้อปู่เด้อบาดนี้ครับ
ปู่
ผู้
หลายโตอยู่
เจ็บผู้ไข้อยู่ก็ให้หายซะมื้อ มัน
ถือน้ำกันนั่นล่ะ
ถวายแล้วล่ะมื้อนี้
เลขท้ายสามตัวก็มีสองตัวก็มีก็ให้ถือโลดมาเนี่ย80 30หรือจะเป็น18 19ก็อยู่นี่ล่ะค่ะหันได้เลขหนึ่งตัวนั้นขึ้นมานั่นแหลมๆนะ
ใส่โอ้เลขหนึ่งเนาะ
ปลายแหลมๆนั่นสิก็เลข
19อีกอ่ะ
บ่หนึ่งกับสี่แหลมๆจังสิเดี๋ยวลงมากัน
เออเอา
มันสิกันปลายแหลมๆมันมีเลขหนึ่งกับเลขสี่
ครับ มื้อนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ ของปู่ก็เลขออกมาแล้วครับเลขออกมาแล้ว เป็นเลข94นะครับเด้อ ครับ งามๆ เลข 94 ครับ เอาไปจับไปบายเด้อครับเด้อ ครับ ผู้ใดมักก็เอาไปครับ เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อ ครับ ตัวเลขก็สิเห็นนำกันแล้วนะครับเนาะ ก็มี 30 30 ถ้าที่ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็เห็นเป็น 193 ครับ เลขบนล่ะครับ มันเป็น 193 เนาะครับ เลข 193 ครับ เดี๋ยวสิไปลง แต่ว่าเลขธูปปู่ให้มา มุนแอแยะครับ เป็น 94 เนาะครับเนาะ ครับ 94 ครับ เป็น 94 สำหรับเลขธูปครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นเก้าครับ ของปู่ เก้าดี 10 ดี ปู่เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ ครับ ครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับ สำหรับตัวเลขครับ ผู้ใดเห็นตัวใดก็จั่งเอาเด้อครับเด้อ งามๆ ครับ ก็หลายครับ มื้อนี้คนมาครับ บวงสรวง ก็ถือว่ามาสังสรรค์กับปู่ล่ะครับ ถือว่ามาสังสรรค์กับปู่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขครับ เขียนไปนำกันแล้วครับ ครับ 4 ก็เห็นงามอยู่ครับ 9 ล่ะครับ ตัวนั้นเนาะครับ เอา จับไปบายเบิ่งครับ ใส่ปีใหม่เด้อครับเด้อครับ ตัวงามๆ ครับ ก็แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วเนาะครับ อุดมสมบูรณ์ไปหมดทุกอย่างทุกแนวแล้ว ปู่ตาผ้าขาวเพิ่นก็ให้มาแล้วครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็สิลาพี่ลาน้องแล้วครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ